If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, shout hooray, hooray! If you're happy and you know it, shout hooray, hooray!
Hooray!
If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, shout hooray, hooray!
Hooray!
If you're happy and you know it, say hello, hello! If you're happy and you know it, say hello,
Hello!
hello! If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, say hello, hello!
Hello!
Hello, kids! I'm glad to see you. I am Teacher Gracial. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณเหมียวค่ะ
where are we today?
อ๋อ วันนี้อากาศสดชื่น คุณเหมียวก็เลยชวน teacher มาเดินเล่นกันที่สวนสาธารณะค่ะ
So refreshing!
ในอากาศมีอะไรบ้างคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย teacher รู้ไหมคะ
Yes, I know. The air around us is a mixture of different gases.
ว้าว อากาศมีส่วนประกอบของก๊าซต่างๆ โอ้โห เป็นความรู้ใหม่ของคุณเหมียวเลยนะคะเนี่ย teacher แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเราสามารถจับอากาศได้ด้วยมือเปล่าหรือเปล่า
That's right! Very good, kids. We cannot catch the air.
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แสดงว่าเด็กๆความจำดีมากเลย เราไม่สามารถจับอากาศได้ด้วยมือเปล่า เอ๊ะ แล้วตอนนี้เด็กๆ ลองมองรอบๆตัวคุณเหมียวและ teacher สิคะ เด็กๆเห็นอากาศรอบๆตัวคุณครูหรือเปล่า
I can't see the air.
ใช่ค่ะ ตอนนี้คุณเหมียวและ teacher มองไม่เห็นอากาศเลยค่ะ
Kids, look around you. Can you see the air?
แล้วเด็กๆมองเห็นอากาศกันไหมคะ
You can see the air, right?
ใช่ค่ะ teacher เราไม่เห็นอากาศ เพราะอากาศไม่สามารถมองเห็นได้ค่ะ เอ๊ะ เราเด็กๆคิดว่าอากาศมีสีไหมคะ
Does the air have color?
เยี่ยมไปเลยค่ะ อากาศไม่มีสีนะคะเด็กๆ
Wow, it's like a magic!
เห็นด้วยเลยค่ะ teacher อากาศเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยนะคะเด็กๆ เพราะว่าเรามองไม่เห็น ไม่มีสี เอ๊ะ แล้วกลิ่นล่ะคะ เด็กๆคิดว่าอากาศมีกลิ่นไหมเอ่ย
I think it doesn't smell at all.
ครูเหมียวชักจะสงสัยแล้วล่ะค่ะ เด็กๆล่ะคะ สงสัยเหมือนกับครูเหมียวไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆสงสัยเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะคะว่าอากาศมีกลิ่นไหมเอ่ย
Yay! So exciting!
ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงและทำท่าตามครูเหมียวกันเลยค่ะ เพลงลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบางเบา เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอนที่เราสูดลมหายใจเข้า เด็กๆได้กลิ่นอะไรไหมคะ
When I take a deep breath, it feels good.
Teacher บอกว่ารู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ แต่คุณเหมียวไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะคะ คุณเหมียวคิดว่าเราได้คำตอบกันแล้วค่ะเด็กๆ อากาศไม่มีกลิ่นนั่นเองค่ะ
Wait! I smell something.
Teacher ได้กลิ่นอะไรเหรอคะ ครูเหมียวก็ได้กลิ่นค่ะเด็กๆ เด็กๆจ๋า เดี๋ยวครูเหมียวและ teacher จะไปตามหากลิ่นที่ลอยมากับอากาศก่อนนะคะ ไปค่ะ teacher Teacher คะครูเหมียวได้กลิ่นอยู่แถวๆนี้นะคะ
I knew it! It's a flower.
อ๋อ ดอกไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ อือหือ หอมมากจริงๆเลยนะคะ
So, the air smells, right?
เด็กๆจ๋า ตอนนี้ teacher คิดว่าอากาศมีกลิ่นค่ะ แต่ความจริงแล้วอากาศไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ที่เราได้กลิ่นก็คือ กลิ่นของดอกไม้พวกนี้ค่ะ แล้วอากาศหรือลมจะเป็นตัวนำพากลิ่นต่างๆมาให้เราได้กลิ่นค่ะ
Okay, I got it!
เหมือนกับที่คุณครูพาเด็กๆดมน้ำหอมในชุดกิจกรรมยังไงล่ะคะ เด็กๆจ๋าวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ชื่อกิจกรรม ลมเพลมพัดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง หนึ่ง กระดาษสี
Colored paper.
สอง พัด
Fan.
หรือสมุดเล่มเล็กค่ะ
Small book.
เรารู้อุปกรณ์ไปแล้ว คราวนี้เดี๋ยวมาเริ่มวิธีการทำเลยนะคะ ให้นำกระดาษสีมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แบบนี้เลยนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ นี่ครูหมิวก็ฉีกเตรียมไว้แล้วนะคะ จากนั้นนำมาวางรวมกันค่ะ นี่ครูหมิวจะเทวางลงไปเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นครูหมิวก็จะใช้พัด หรือใครจะใช้สมุดก็ได้นะคะ นำมาพัดเบาๆค่ะ นี่ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เห็นอะไรไหมเอ่ย นี่เด็กๆจ๋า เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย เด็กๆสามารถทำการทดลองลมเพลมพัดที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ และอย่าลืมสังเกตด้วยนะคะว่ากระดาษมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแบบไหนบ้าง
If you're done with the experiment, you can share the results with your friends in your online class.
ใช่เลยค่ะเด็กๆ เราจะนำผลการทดลองลมเพลมพัดมาพูดแลกเปลี่ยนกันในมีตติ้งกลุ่มของห้องเรากันนะคะ และอย่าลืมถ่ายภาพ หรืออัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ
Don't forget to follow our next episode. We'll have fun activities for you.
อย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Goodbye!